ในแฟรนไชส์ Despicable Me เนี่ย ตัวร้ายถือเป็นเหล่าตัวละครที่สำคัญอย่างมากเลย เพราะว่าเรื่องราวในจักรวาลเนี้ยเต็มไปด้วยเหล่าตัวร้ายที่แข่งขันกันทำอาชญากรรมว่าใครจะกลายเป็นวายร้ายที่เจ๋งที่สุดในโลก ดังนั้นนะครับ เรามาดูกันครับว่าวายร้ายตัวไหนในแฟรนไชส์ Despicable Me ที่ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในแง่ของการเป็นวายร้าย ไม่ว่าจะเป็นความเจ๋ง ความเลว ความสามารถในการทำอาชญากรรม มาดูกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ อันดับที่ สิบหก จินคลอกล้ามฤตยู เขาเป็นตัวร้ายชาวฝรั่งเศส เป็นสมาชิกของกลุ่มหกโฉดเขามีแขนกล้ามปูที่เป็นเครื่องจักร ซึ่งแข็งแรงมาก พอที่จะสามารถเจาะคอนกรีต และสามารถทำลายทุกสิ่งที่ทำจากดินหรือโลหะได้ เขายังใช้กล้ามปูของเขาตัดเชือกโซ่ที่วายนาเคิลกำลังเกาะอยู่ เพื่อสำเร็จแผนการที่จะหักหลังเขา ทำให้วายนาเคิลตกลงไปเสียชีวิต เขายังมียานพาหนะที่เป็นรถปู มันสามารถเดินบนกำแพง และมีกรงเล็บขนาดใหญ่ ใช้จับสิ่งของหรือใครก็ได้ เขายังได้ร่วมมือกับกลุ่มหกโฉดในการตามล่ากรู หลังจากที่กรูขโมยศิลานักษัตริย์ไป และในตอนท้ายของเรื่อง เขาก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหมีตัวใหญ่กล้ามบึก เพื่อมาเอาชนะเหล่ามินเนี่ยน แต่สุดท้ายก็ถูกเหล่ามินเนี่ยนปราบในที่สุด อันดับที่ สิบห้า มิสเมดิสันเฮตตี้
ฮ่า โอเค แหม่ เธอพูดอย่างกับว่าขายดีนักหนางั้นแหละ ดูหน้าฉันนี่สิ พวกเธอยังคิดว่ายังขายดีอยู่อีกไหม
เธอเป็นเจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่โหดร้าย ซึ่งมาโกและอีดิธและก็แอกเนสเคยอาศัยอยู่ เธอเป็นคนที่ใจร้ายกับเหล่าเด็กกำพร้า และใช้งานเหล่าเด็กๆอย่างบังคับ ถ้าหากว่าเด็กๆไม่สามารถทำยอดขายคุกกี้ถึงโควต้า พวกเด็กๆก็จะถูกลงโทษ เอาไปไว้ในกล่องแห่งความอับอาย ซึ่งก็โชคดีที่กรูมารับเด็กๆไปเลี้ยง ทำให้นั่นคือครั้งสุดท้ายที่พวกเธอได้เจอกับยายเมดิสันเฮตตี้
คุณมีรายการทำอาหารของตัวเองแถมคุณยังกลั้นหายใจได้ตั้งสามสิบวิ อันนี้ก็งั้นๆน่ะนะ
อันดับที่ สิบสี่ นันชัก แม่ชีจอมแสบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่กลับมาจ่ายค่า
นันชักเป็นตัวร้ายและเป็นสมาชิกของกลุ่มหกโฉด เธอถูกมองว่าเป็นวายร้ายที่เหมือนแม่ชี โดยมีกระบองเป็นอาวุธส่วนตัวของเธอ เธอรวมหัวทรยศต่อไวนาโคเพื่อขโมยศิลานักษัตริย์ไป นันชักสามารถลอยตัวเหมือนเทวดาลงมาจากสวรรค์พร้อมแสงออร่า เธอยังขับรถที่ดูเหมือนเป็นการผสมระหว่างออร์แกนกับเชิงเทียนอีกด้วย แน่นอนว่านันชักมีทักษะเรื่องกระบองและเธอใช้มันไล่ล่ากรู หลังจากที่กรูขโมยศิลาไป แถมเธอยังดูอึดเพราะเธอรอดชีวิตจากการโจมตีของ Stronghold ได้ที่เขาขว้างรถตู้ใส่เธอแทน
เดือนแล้วดูตลกจริงๆ ออกไปเลย ฉันจะไปหมักเนื้อไม่ว่างเล่นด้วยเว้ย
มาให้แม่ชีช่วยนะจ๊ะที่รัก
อันดับที่ สิบสาม Stronghold มือเหล็กพิฆาต เป็นสมาชิกของกลุ่มหกโฉดซึ่งก็ร่วมทรยศต่อไวนัคเคิลในการขโมยศิลานักษัตร เขามีความแข็งแกร่งขั้นสุดยอดจากถุงมือโลหะ และเขามีรถถังเป็นยานพาหนะประจำ Stronghold ได้ไล่ล่ากรูพร้อมกับนันชัก และในตอนที่ยายนันชักเนี่ยแทบจะไม่รอดจากการถูกโจมตีโดยอุบัติเหตุจากการโดนขว้างรถตู้ใส่ยายแม่ชีก็ฟาดกระบองใส่หน้า Stronghold ที่ถือว่าเป็นการเอาคืน และหลังจากที่เขาแล้วก็นันชักก็ไปทำลายบ้านของไวนาโคและต่อมาก็ได้กลายเป็นวัว หลังจากโดนพลังของศิลานักษัตร แต่ว่าสุดท้ายก็แพ้ต่อเหล่ามินเนี่ยน และกลายเป็นหนูพร้อมกับสมาชิกอื่นๆของกลุ่มหกโฉดอันดับที่ สิบสอง มิสเตอร์เพอร์คินส์
คุณยังไม่มี แต่ยังหน้าด้านกล้ามาขอกู้เงินจากแบงก์อีกอย่างนั้นเหรอ
ด้านได้อายอด
เขาเป็นพ่อของเวกเตอร์ เป็นประธานของธนาคารคนเลว ซึ่งเขาคอยให้เงินกู้ยืมแก่เหล่าร้าย ที่มาขอกู้เพื่อไปทำตามแผนการชั่วร้ายของพวกเขา รวมถึงลูกชายของเขาด้วย ในช่วงแรกเขาเป็นมิตรกับกรู แต่ต่อมาก็มาหักหลังกรูเนื่องจากกรูมีแผนที่ไร้ประสิทธิภาพมาอย่างต่อเนื่อง แต่มิสเตอร์เพอร์กินก็กลับเชื่อว่าเวกเตอร์ลูกชายของเขาสามารถเป็นวายร้ายอันดับหนึ่งได้มากกว่า หลังจากที่เวกเตอร์ไปขโมยพีระมิดแห่งกีซ่ามาได้มิสเตอร์เพอร์กินส์ก็บอกลูกชายเกี่ยวกับแผนการที่กรูวางแผนจะไปขโมยดวงจันทร์ทำให้เวกเตอร์แอบไปตัดหน้าแผนของกรูและส่งเวกเตอร์ออกไปขโมยดวงจันทร์
แกรู้ไหมรังสีย่อส่วนอยู่ที่ไหน
โธ่ <laughs> นอนอยู่ที่บ้านผม
โอ้แน่ใจเลยนอนอยู่บ้านแกงั้นก็ดี งั้นเจ้ากรูก็คงมีอันที่น่าสาเหมือนกันเปียบเลย
อันดับที่ สิบเอ็ด ไวนัคเคิลส์
แกฟังให้ดี เอาศิลามาให้ฉันที่ซานฟรานซิสโก หกแปดสามศูนย์ ถนนกรีนเข้าใจไหม ฉันให้เวลาแกสองวัน ไม่งั้น แกจะไม่ได้เห็นหน้าบอสตัวเปียกของแก
เป็นตัวร้ายที่โด่งดังและเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มหกโฉดแถมยังเป็นไอดอลวัยเด็กของกรูด้วย เขาถูกเหล่าหกโฉดหักหลังในระหว่างการปล้นศิลานักษัตร แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็สามารถเอาชีวิตรอดกลับมาได้จากการตกในทะเลสาบ จากนั้นก็จึงก่อตั้งกลุ่มลูกน้องตัวเองขึ้นมา ต่อมาเขาก็ลักพาตัวกรูไป พอเขาเห็นกรูไปขโมยศิลานักษัตรมาได้ เขาจึงจับกรูไปขังไว้ที่บ้าน เพราะเขาคิดว่ากรูมีศิลานักษัตร แต่ปรากฏว่าไม่มี เขาจึงเรียกค่าไถ่กรูแทน แต่ทว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น จนเขาได้กลายเป็นคุณครูที่สอนกรูในการเป็นวายร้าย ในตอนแรกเขาปฏิบัติต่อกรูเหมือนเป็นแค่คนรับใช้ธรรมดา แต่สุดท้ายทั้งสองก็กลับพัฒนาสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพขึ้นมาได้ ความผูกพันนี้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเมื่อกรูได้ช่วยชีวิตไวนาโคจากการตกลงบ่อจระเข้ และก็เพิ่มมากขึ้นเมื่อไวนาโคปฏิบัติต่อกรูเหมือนเป็นหลานชาย จนกระทั่งกรูคิดว่าไวนาโคตายแล้ว กรูก็เสียใจอย่างมาก แล้วก็จัดงานศพให้เขาจนกระทั่งสุดท้ายพบว่าเขาก็แอบตายไม่ได้ตายจริง
เสือไวยขนองหมัดก่อตั้งยอดหกโฉด ไม่อยากเชื่อพวกมันจะทำกับฉันอย่างนี้ ฉัน ฉันอุตส่าห์สอนวิชาพวกมันทุกอย่าง เราเคยเป็นทีมเดียวกัน
อันดับที่สิบ แม็กซิมเลมอล แม็กซิมเลมอลเป็นอดีตนักเรียนของโรงเรียนวายร้าย ซึ่งมีพลังของการผสมกับแมลงสาบ ซึ่งเขาพัฒนาทักษะนี้เพราะต้องการแก้แค้นกรู เขาเริ่มเกลียดกรูเนื่องจากในวัยรุ่น เขาคิดว่ากรูได้ขโมยเพลงของเขาในงานแสดงความสามารถพิเศษตอนเกรดเก้า ทำให้นับจากนั้น แม็กซิมพยายามแก้แค้นกรูและครอบครัวของกรูหลังจากที่กรูจับกุมแม็กซิมได้สำเร็จ เขาก็ถูกขังในคุกของ เอ วี แอล แต่ทว่าเมื่อเขาแหกคุกออกมาได้ เขาก็ได้เปิดเผยสิ่งประดิษฐ์ใหม่ล่าสุดของเขา ซึ่งเป็นเครื่องที่สามารถเปลี่ยนคนให้กลายเป็นมนุษย์แมลงสาบได้ และเขาก็มุ่งเป้าไปที่ลูกชายของกรู ซึ่งทำให้กรูหวาดกลัวเขา ถึงขนาดพาครอบครัวของเขาย้ายที่อยู่เพื่อความปลอดภัยเลยทีเดียวอันดับที่เก้า ด็อกเตอร์เนฟาริโอ
ฉันเห็นใจนายนะเพื่อน ฉันเองก็รู้สึกผิดหวังอย่างแรงเหมือนกันนะนะ แต่ว่า ในสายตาฉันนายเป็นยอดชายตัวแสบหนึ่งในใจฉัน
ฮะเพราะพูดเรื่องอะไร
นายตกเขา
โจเซฟ อัลเบิร์ต เนฟาริโอ หรือที่เรียกทั่วไปว่า ด็อกเตอร์เนฟาริโอ เป็นตัวละครสำคัญของแฟรนไชส์ Despicable Me มาก เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คอยทำอุปกรณ์วายร้ายให้กรู โดยกบดานอยู่ในถ้ำใต้ดิน ที่เป็นห้องทดลองของเขาด้วย ที่นั่นเขาจะคอยสร้างและออกแบบเครื่องจักรส่วนใหญ่ให้กรู โดยที่กรูและด็อกเตอร์เนฟาริโอ มีความตั้งใจ ที่จะทำให้โลกตะลึงด้วยอาชญากรรมชั่วร้ายของพวกเขามาหลายปีแล้ว แม้ว่าเนฟาริโอจะแอบมีข้อกังขาเกี่ยวกับแผนการของกรูว่ากรูจะไปรอดไหม ด้วยหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการที่กรูขาดเงินทุน หรือความรักที่กรูมีต่อลูกสาวบุญธรรม การที่เขาไปแอบชอบลูซี่ ซึ่งนั่นทำให้เขาตั้งข้อกังขาต่อกรู และแอบไปเป็นมือขวาของเอลมาโช แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขาก็ยังเชื่อเสมอว่ากรูคือหนึ่งในบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของจอมวายร้าย แล้วก็กลับมารับใช้กรู และในสมัยที่กรูยังเด็ก เนฟาริโอยังทำหน้าที่เป็นเจ้าของร้านแผ่นเสียง ซึ่งที่นั่นเขาคอยประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆ เป็นงานเสริม และซึ่งในช่วงนั้นเอง เขาก็ได้ช่วยกรูหลบหนีจากการไล่ล่าของเหล่าหกโฉดทำให้เขาได้ถูกกรูชวนมาทำงานให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
รู้ รู้ได้ยินฉันไหม เร็ว ต้องรีบไปเตือนเขาด่วนจี
อันดับที่ แปด Scarlet Overkill
ตอนฉันเริ่มต้นใครๆก็พูดว่าผู้หญิงไม่มีวันปล้นแบงค์ได้เก่งเท่าผู้ชายแหม่ ยุคสมัยเปลี่ยนไป
เธอถือว่าเป็นวายร้ายตัวแรกของจักรวาลแฟรนไชส์ Despicable Me ถ้าเรียงตามไทม์ไลน์นะครับ เธอเป็นจอมวายร้ายชื่อดังระดับโลก และเป็นศัตรูตัวฉกาจของเหล่ามินเนี่ยน สกาเลตเป็นตัวร้ายที่จะไม่ยอมหยุดยั้งจนกว่าเธอจะบรรลุเป้าหมายของเธอ เพราะว่าเธอมีแผนการใหญ่ที่จะขโมยมงกุฎของควีนอลิซาเบธที่สองทำให้เธอหลอกใช้เหล่ามินเนี่ยนให้มาช่วยเหลือเธอ สกาเลตเติบโตมาอย่างยากจน เธอถูกรังแกอย่างสาหัส เธอเติบโตมาจากท้องถนน และเรียนรู้วิธีการต่อสู้ด้วยตัวเอง และจากนั้นเธอก็ไปอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ที่น่าสยดสยองที่เธอถูกรังแกบ่อยครั้ง แต่เธอก็รู้จักวิธีการสู้ทำให้เธอได้กลายเป็นวายร้ายเมื่ออายุ สิบสาม และเป็นที่รู้จักในนามจอมวายร้ายหญิงคนแรก ซึ่งอดีตนี้ทำให้เธอวางแผนที่จะเป็นตัวร้าย เพื่อต้องการเป็นราชินีของอังกฤษ แม้ว่าเหล่ามินเนี่ยนอย่างบ๊อบจะยอมสละมงกุฎให้เธอหลังจากที่เขาได้กลายเป็นพระราชาอย่างไม่ได้ตั้งใจ แต่เธอก็ยังกลับจะคิดหักหลังเหล่ามินเนี่ยนอยู่ดี จนทำให้เธอได้ปะทะสงครามกับเหล่ามินเนี่ยน และใช้อาวุธทุกอย่างที่เธอมีเพื่อมาทำลายเหล่ามินเนี่ยน แต่สุดท้ายเธอก็แพ้ราบคาบให้กับเหล่ามินเนี่ยน
ไม่ต้องสกาเลตเลย นายแทงฉันข้างหลังไอ้เปียกทรยศ เอาสิ่งประดิษฐ์ของเฮิร์บไปใช้เพื่อให้ตัวเองเป็นกษัตริย์
อันดับที่ เจ็ด Svengens
สเก็ตสลาตัน
เป็นวายร้ายที่เป็นแชมป์โรลเลอร์สเก็ตชาวสวีเดน เป็นสมาชิกของกลุ่มหกโชดเขาได้ร่วมหักหลังไวนัคเคิลในการขโมยศิลานักษัตร ต่อมาเขาก็ไล่ล่าเหล่ามินเนี่ยนที่ไปขโมยศิลานักษัตรมาในตรอก แล้วก็กลับไปชนกับประตูซะงั้น และเมื่อจับกรูวัยเด็กไม่ได้ เขาก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นสไตล์โรลเลอร์เบลดของเขาไปที่บ้านของกรู แต่ก็ไม่พบกรู พวกเขาจึงไปที่ซานฟรานซิสโก และทำลายบ้านของไวนัคเคิลเพื่อค้นหากรู และต่อมาเขาก็ถูกเบลบอทอมเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นเสือ แต่ทว่าเควินก็กลับทุบตีเขาจนชนะให้ได้ อันดับที่หก เอลมาโช
two hundred fifty pounds of dynamite strapped to his chest! Into the mouth of an active volcano!
เอดูอาร์โด เปเรส เป็นเจ้าของร้านอาหารเม็กซิกันในศูนย์การค้าพาราไดซ์ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น้อยคนจะรู้ก็คือแท้จริงแล้วเขาคือเอลมาโช โจรปล้นธนาคารผู้โด่งดัง และมีพลังเหนือมนุษย์ ซึ่งจอมวายร้ายนอกเครื่องแบบนี้ได้กลับมาอีกครั้ง และต้องการเอาโลกเป็นตัวประกันอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้เซรุ่มกลายพันธุ์ พี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด เพื่อสร้างเหล่าลูกน้องที่ทำลายไม่ได้ และมีความกระหายเลือด กรูและเจ้าหน้าที่ลูซี่ได้พบกับเอดูมาโชเปเรส ในขณะที่เขากำลังสำรวจห้างสรรพสินค้าพาราไดซ์เบื้องหน้า เอดูอาโดดูเหมือนจะเป็นผู้ชายที่ใจดี แต่สิ่งที่กรูและลูซี่ไม่ได้ตระหนักก็คือ จริงๆแล้วเขาคือวายร้ายเอลมาโช ซึ่งเอลมาโชยังถือว่าเป็นวายร้ายที่น่าเกรงขาม ด้วยความแข็งแกร่งอันยอดเยี่ยมของเขา ซึ่งเป็นทักษะที่เขาสามารถใช้เอาชนะศัตรูได้อย่างง่ายดาย เขาสามารถยกรถบรรทุกรักษาความปลอดภัยได้อย่างง่ายดายด้วย แถมเรือกำของเขาที่เขาพันตัวเองด้วยโซ่ และขี่ฉลามลงไปในภูเขาไฟยังเป็นที่น่าจดจำของกรูโดยส่วนตัวอีกด้วย เอลมาโชพยายามจะใช้เซรุ่ม พี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด กับเหล่ามินเนี่ยน เขาจึงได้ไปลักพาตัวเหล่ามินเนี่ยนมา เพื่อสร้างกองทัพลูกน้องที่ชั่วร้าย แต่ว่าท้ายที่สุด แผนการก็ล้มเหลว อันดับที่ห้า บอทาซาแบรธ
ลีวูดคราวนี้ถึงตาฉันยุบพวกแกมั่ง และไอ้พวกลอยถ้อยที่เมินใส่ฉันด้วย
เขาเป็นอดีตดาราเด็กที่หันไปใช้ชีวิตอย่างวายร้าย หลังจากที่รายการทีวีของเขาชื่อ Evil Brad โดนถูกยกเลิกการฉายไป วีรกรรมของมัทซาแบรดเนี่ยทำให้เขาได้ขึ้นสู่อันดับต้นๆของรายชื่ออาชญากรที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดของ เอ วี แอล เพราะเขาได้ทำการปล้นเรือเดินสมุทรที่ขนส่งเพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยใช้เพียงหมากฝรั่ง การปล้นเพชรของแบรดทำให้เขาได้ลงข่าวหน้าหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้ต่อมาแบรดฝึกฝนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันสำคัญ โดยเขามีแผนจะใช้หุ่นมนุษย์ยักษ์และใช้หมากฝรั่งที่สามารถขยายใหญ่ได้ ไปปกคลุมเมืองทั้งเมืองด้วยหมากฝรั่ง และใช้เลเซอร์โจมตีเพื่อสร้างความเสียหายที่ขับเคลื่อนด้วยเพชรที่เขาไปขโมยมา และจะพาเมืองทั้งเมืองลอยขึ้นสู่อวกาศ เพื่อแก้แค้นที่พวกเขายกเลิกรายการทีวี Evil Brad ไป อาวุธอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรดก็คือ Sonic Guitar ซึ่งเป็นอาวุธดนตรีที่เขาใช้เอาชนะกรู
เป็นเซเลบนะ
คลายติดปืนใหญ่ได้เลย
เดี๋ยวนี้ไปไหน
อันดับที่สี่ เบลบอทอม
ทำชั่วเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ที่ขโมยหินวิเศษโบราณมาป่วนโลกนะหนูลูก มันไม่ใช่เรื่องของเด็กเรียนอ้วนกลมที่ควรไปโรงเรียน เรียนหนังสือเล่นกับเพื่อน และกระดูดนิ้วอย่างว่า
เบลบอทอมถือว่าเป็นวายร้ายที่หยาบคาย เจ้าเล่ห์และชอบการทำผิดศีลธรรม เพราะเธอมีความเต็มใจอย่างมากที่จะปล่อยให้วายนัคเคิลตกลงไปตาย และเข้ามาแทนที่เขาในฐานะผู้นำของกลุ่มหกโฉดและยังเต็มใจที่จะสร้างความวุ่นวาย และการทำลายล้างครั้งใหญ่ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เธอต้องการ เมื่อหกโฉดได้พบกับกรูเบลบอทอมก็ล้อเลียนทันทีว่ากรูยังเด็กและตัวเล็กเกินไปที่จะเป็นวายร้าย เบลบอทอมก็ดูถูกและบอกให้เขากลับมาเฉพาะตอนที่กรูทำสิ่งที่ชั่วร้ายที่เธอประทับใจแล้วเท่านั้น ทำให้กรูได้ไปขโมยศิลามาจากเบลบอทอม จากนั้นเบลบอทอมก็มองว่ากรูเป็นภัยคุกคาม และพยายามจะหยุดเขากับทีมของเธอ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจับตัวกรูมาได้ ต่อมาเบลบอทอมก็ได้ใช้ศิลานักษัตรแปลงร่างเป็นร่างมังกรที่ทรงพลัง และเธอก็ลักพาตัวกรู และมัดเขาไว้กับเข็มนาฬิกา เพื่อพยายามจะฉีกร่างของกรูออกจากกัน แต่ทว่าเหล่ามินเนี่ยนก็ปรากฏตัวเพื่อช่วยกรู ทำให้เบลบอทอมก็ยังดูถูกเหล่ามินเนี่ยน และเปลี่ยนเหล่ามินเนี่ยนให้กลายเป็นสัตว์ แต่ทว่านั่นคือความผิดพลาดของเบลบอทอม การเปลี่ยนมินเนี่ยนเป็นสัตว์ทำให้เหล่ามินเนี่ยนมีความสามารถในการโจมตีมากขึ้น ส่งผลให้ท้ายที่สุดเบลบอทอมก็พ่ายแพ้ต่อเหล่ามินเนี่ยน แล้วก็กลายร่างเป็นหนูตัวน้อยไปพร้อมๆกับแก๊งของเธอ
ไม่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  แกคิดว่าจะหนีไปไหน แกขโมยของของเรา ตอนนี้แกจะต้องชดใช้
อันดับที่สาม เวกเตอร์
โอ้ ประทับใจจอชมากเลย ไม่เคยเห็นคนหล่อหรือไง เจ๋งแป้
เวกเตอร์เป็นตัวร้ายที่มุ่งมั่น เขาเป็นลูกชายคนเดียวของมิสเตอร์เพอร์กินส์ เขายังเป็นคู่แข่งกับกรูในแง่ของการเป็นสุดยอดวายร้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษ ผลงานอย่างหนึ่งของเขาก็คือการขโมยมหาพีระมิดแห่งกีซ่า จากนั้นเขาก็หาของปลอมไปแทนที่ ซึ่งเป็นเสมือนบอลลูนพองได้ ในขณะที่พีระมิดของจริงนั้นถูกย้ายไปอยู่ด้านหลังป้อมปราการของเขา ในฐานะวายร้าย เวกเตอร์มีความเอาแต่ใจ แต่ก็ฉลาดมากทีเดียว ซึ่งมันทำให้เขากลายเป็นตัวร้ายที่ดูแข็งแกร่งมาก อีกอย่างเวกเตอร์เป็นเจ้าพ่อเครื่องมือและอาวุธ เปรียบเสมือนเป็นคู่แข่งกับดรเนฟาริโอ เพราะเขาเก่งมากในการสร้างอาวุธที่น่าสนใจและสร้างสรรค์ที่สุด เวกเตอร์เป็นวายร้ายเพียงตัวเดียวที่มีความทะเยอทะยาน และไต่ขึ้นมาอันดับแถวหน้าอย่างรวดเร็ว ก็เป็นเพราะแผนการอันทะเยอทะยานและอุปกรณ์สุดเก๋นี่แหละ หลังจากที่เขาลักพาตัวมาโก้ อีดิธ และก็แอกเนสมา เวกเตอร์ก็กลายเป็นภัยคุกคามขนาดใหญ่ของกรู แต่ก็น่าเสียดายที่เวกเตอร์มีความร่าเริงแล้วก็มีความหยิ่งยโส ซึ่งบางครั้งมันทำให้เขาเสียสมาธิจากเป้าหมาย และจุดอ่อนนี้แหละทำให้กรูเอาชนะเวกเตอร์ได้ในที่สุด แล้วก็ปล่อยเวกเตอร์ติดอยู่บนดวงจันทร์
เงียบนะแฮปปี้มิล
ส่งเด็กมา
อันที่จริงฉันกะว่าจะเก็บเอาไว้เป็นตัวประกันอีกสักหน่อย
ไม่
โอ้เย่ คงคิดไม่ถึงละสิ
อันดับที่สอง Evil Minions เหล่า Evil Minion ก็คือเหล่ามินเนี่ยนที่กลายพันธุ์ขั้นรุนแรงจากเซรุ่ม พี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด ทำให้พวกเขากลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของกรู Evil Minion แตกต่างจากมินเนี่ยนทั่วไปก็คือ มันจะมีสีม่วง มีแขนยาว มีผมสีม่วงหยิกย้อย และใต้ฟันตัดจะมีฟัน สองสาม ซี่หลุดออกจากปาก เมื่อมินเนี่ยนปกติกลายพันธุ์จากเซรุ่ม พี เอ็กซ์ สี่สิบเอ็ด พวกมันจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้าย ไร้ความคิด กระหายเลือด ทำลายล้างได้ทุกอย่าง เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถทำลายได้โดยสิ้นเชิง และมันจะกินหรือทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า หรืออาจจะถึงขั้นพยายามฆ่าสิ่งพวกนั้นด้วยซ้ำ เอลมาโชได้จ้างดรเนฟาริโอให้มาลักพาตัวมินเนี่ยน เพื่อนำทั้งหมดนั้นมาฉีดเซรุ่มให้กลายพันธุ์ และเหล่า Evil Minion ถูกวางแผนให้ถูกยัดเข้าไปในจรวดที่จะลงจอดในเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก ปารีส โตเกียว โฮเบเกน และมอสโก เพื่อที่จะปล่อยพวกมันออกมา และให้พวกมันทำลายและกินผู้คนทั้งหมดในประเทศเหล่านั้นให้หมด และเอลมาโชก็จะปฏิบัติต่อพวกมันในฐานะทาสของเขา อันดับที่หนึ่ง เฟโลเนอัส กรู หัวใจสำคัญของภาพยนตร์แฟรนไชส์เรื่อง Minions และ Despicable Me ก็คือ Felonious Gru Anti-Hero ผู้น่ารักที่มุ่งมั่นที่จะเป็นจอมวายร้ายที่ทรงพลังที่สุดในโลก เช่นเดียวกับหลายๆคน กรูอาจจะรู้สึกอึดอัดและประหม่าในบางครั้ง ซึ่งแม้เขาจะไม่ได้เป็นวายร้ายอย่างเต็มตัว เพราะตอนนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของ เอ วี แอล หน่วยงานที่ทำหน้าที่ปราบเหล่าร้าย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสายเลือดจากการเป็นวายร้ายของบรรพบุรุษของเขา มันยังแรงอยู่เสมอมา และความมีอารมณ์ขันที่แห้งแล้งของเขาเนี่ยทำให้กรูเป็นที่รักของผู้ชมมาหลายปีเลย เพราะบางครั้งเขาก็ชอบทำตัวขวางโลกไม่ฟังคำสั่งเจ้านาย ตามประสาคนเคยเป็นวายร้าย แต่ว่ากรูก็ยังมีจุดอ่อนก็คือเด็กๆหรือลูกบุญธรรมของพวกเขา และก็ลูซี่ แต่ที่สำคัญเขาก็ยังใจอ่อนต่อเหล่ามินเนี่ยนลูกสมุนที่ภักดีของเขาอีกด้วย ซึ่งทำให้เขากลายเป็นตัวละครที่น่ารักมาก แม้ว่าเขาจะตั้งใจทำแผนการชั่วร้ายมาก่อน แต่แฟนๆก็อดไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่จะสนับสนุนให้กรูประสบความสำเร็จในการผจญภัยของเขา ไม่ว่าจะเป็นการทำเรื่องชั่วร้าย หรือการทำหน้าที่ในบทบาทเจ้าหน้าที่ แม้ว่าในตอนแรก กรูจะเป็นคนที่ชั่วร้ายเลือดเย็น แต่กรูก็กลับกลายเป็นคนที่ดีขึ้น มีน้ำใจมากขึ้น จากการได้เจอลูซี่และเหล่าเด็กๆ และในฐานะการเป็นวายร้ายคนหนึ่ง เขาก็ยังมีอาวุธที่น่าสนใจมากมายให้เลือกใช้ และยังมีพละกำลังมหาศาลอีกด้วย จึงไม่แปลกที่กรูจะมาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะเขาคือตัวเอกของแฟรนไชส์และเป็นวายร้ายตัวแรกของแฟรนไชส์ถ้าเรียงตามปีจัดจำหน่าย เอาล่ะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดลำดับเหล่าตัวร้ายในแฟรนไชส์ Despicable Me เรียกได้ว่าแฟรนไชส์นี้มีตัวร้ายที่น่าสนใจมาก และตัวร้ายแต่ละตัวก็เลวก็ชั่วช้าตามประสาการ์ตูนเด็กน้อยใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้ดูรุนแรงอะไรเท่าไหร่ ดูได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะเด็กน่าจะ enjoy เป็นพิเศษ คุณผู้ชมล่ะครับ ที่เป็นแฟนคลับของ Despicable Me เนี่ย ชอบตัวร้ายตัวไหนบ้าง ผมชอบ Scarlet Overkill มากๆเลย คุณผู้ชมล่ะ ชอบตัวไหนครับ แบ่งปันกันได้นะ